เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะจ๊ะโมเดล ค่ะ อยู่บ้านดีๆนะแม่หุงข้าวแล้ว ให้อาหารเม็ด กับลูซี่ด้วยนะแม่ทำไว้แล้วเปียกอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ แม่ไปแล้วนะ โอ๊ยฝนตกเหรอเนี่ย โอ๊ยเปียกเปียกเปียก โอ๊ย เปียกอีกแล้ว เดินไปไหนก็เปียก อ้า ทำงานได้ไหมเนี่ย แล้วก็ดันมาชนรถตัวเองอีก อ้า ถนนลื่น อ้า อ้า เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย หลบฝนก่อน โอ้ย ขอเข้าเซเว่นแป๊บนึงนะ ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกจ้า หลบฝน
อ้าวเหรอ
พอดีมี ร่มให้หนูยืมสัก อันไหมคะ เดี๋ยวตอนกลับหนูมาคืน ไม่มีจ้ะ ไม่มีขาย อ๋อ ไม่เป็นไร แถวนี้มีคาเฟ่อยู่ ไปนั่งคาเฟ่ก็ได้ เราจะไปทำงานสายไหมเนี่ย ทำตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วด้วย เพิ่ง ออกมาตั้งป้าไม่กลัวฝนหน่อยเหรอ อุ้ยแล้วก็มีรถตามหลังเรา กลัวกลัวกลัว ใกล้ถึงคาเฟ่แล้วอีกนิดเดียว นี่จอดจอดจอด ไม่มีที่ร่มหน้าร้านหน่อยเหรอ ไปไปเข้า เข้าคาเฟ่แป๊บนึง คาเฟ่นี้ยังปิดอยู่ แต่พอนั่งได้ นั่งคาเฟ่แป๊บ วันนี้จะได้ไปทำงานมั้ยเนี่ย ดูสิฝนก็ท่าทางไม่หยุดแฮะ ไปได้ไหมเนี่ย เจ้านาย เจ้านายก็โทรมาให้รีบไปทำงานอยู่ได้ เฮ้ย ฝนตกอีกแล้ว โอ้ยแม่ ถนนลื่นไหมเนี่ย ฉันต้องอยู่คนเดียว ไม่เลี้ยวมามองใคร ฉันอยู่คนเดียวอีกแล้ว แต่วันที่ฝนตกด้วยไง กลัวไง กลัวฟ้าผ่าไง เฮ้ย กลัว เดี๋ยวปิดม่านไปก่อน เรากลัวให้ทำไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กยังดึง ม่านไว้ โอ้ยอันนี้ เหล็กดึงม่านไว้อยู่ อันนี้ก็เหล็กดึงม่าน ไม่เป็นไร เปิดแอร์ดีไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ โอ้ยกลัวฟ้าผ่า ยิ่งเป็นห้องเรารีบปิดเลย ปิดแล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ยทำให้ฉันแพ้เลย เตียงแตกแล้วเนี่ย แล้วก็ตุยแล้ว เฮ้ย ไม่เล่นแล้วเบสบอลเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ นี่เสียงฟ้าผ่าเหรอเนี่ย ไปดูในตู้เย็นดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง หิวอ่ะ นี่มันก็จะเที่ยงอยู่แล้ว อืม แซลมอนอีกแล้วเหรอ ไม่อยากกินเลย ถ้างั้นออกไปเซเว่นเองดีกว่า เราไม่เคยออกไปเซเว่นเองเลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ ฝนตกด้วยยังไม่เคยไปเลยอ่ะ ถ้างั้นลองไปหน่อยดีกว่า ไปหยิบตังก่อนแม่วางไว้ให้ อยู่ แล้วก็กุญแจบ้านด้วย เรียบร้อย ไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาล่ะ อืมปะปะ โอ้โห ฟ้าก็ มืดครึ้มไปหมดละ เดี๋ยว เราว่านะฝนมันแรงมาก อุ๊ย ลืมร่มมา หัวเปียกหมดแล้วเนี่ย ไม่นะ ทำไงดีอะ ถ้างั้นก็ใช้ร่มไปละกัน เรียบร้อย ผมไม่เปียกแน่นอน ปะ ขึ้นสะพานลอยเถอะ ฟ้าร้องดังมากเลยเนี่ย น่ากลัวแฮะ นี่ไงสะพานลอยเมืองเราเป็นแบบนี้ โอ้ สะพานลอยเมืองเราอย่างดีอย่างนี้นี่เอง มีที่กั้นและมีร่มด้วย เราจะได้แบบมาหลบอยู่ตรงนี้ได้ นิดนึง นะ
แม่เคยเห็น
อืม โอ้ยฝนก็สาดเข้ามาทางประตูจังเลยนะ อยากให้มันมีแบบระบบมือ ปิดประตูให้ได้ ยูมาดอยู่ตรงนั้นเอง เฮ้ย ไปก็ได้ เดี๋ยวไปหลบที่ยูมาดก็ได้ อุ้ยตรงนี้ก็มีที่ร่มเอาไงดีอะไป ไปตรงที่ร่มสิ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ต้องเดินไปยูมาดยูมาดอยู่ตรงนั้นเหรอ มันไม่มีที่หลบใกล้กว่านี้แล้วเหรอ โอ้ย ไปผ่าฝนไปเลย ของเราคงดวงดีไม่โดนฝนสักเม็ด วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเป็น The Flash เลย วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว ดีนะเราเอาร่มมาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาร่มมาคือแบบ เปียกแน่ๆ เปียกแบบเปียกอะ ถึงสักทีเฮ้ย นี่ก็บ่ายโมงแล้วนะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าจะหลดเที่ยง เฮ้ย ถ้างั้นเอาเป็น อืม กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ แบบ แบบเยอะๆเลยนะคะ เวฟไหมคะ เวฟค่ะ มีออมเมมเบอร์ไหมคะ ไม่มีค่ะ โอเคค่ะ แล้วสักครู่นะคะ ค่ะ ถ้างั้นมาดูไอติมดีกว่า โอ้ไอติมรสชาเขียว แบบไอติมไทยๆอ่ะไม่เคยกินเลย ไอติมอะไรเนี่ย อันนี้โมจิเหรอ รสชาไทย โมจิ ชามะนาวปรุงรส แบบไม่ผัก หม่าล่า ต้มยำ เสร็จแล้วค่ะ อืม ห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ เอ๊ะ ทำไมฟ้ามืดจังเลยแฮะ ดีนะตรงนี้ยังมีร่มอยู่อะ ถ้าไม่มีคือแบบ ตุยแน่ๆ เกือบไปแล้ว มันยืนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีร่มอีก อ้าวป้า โอ้ย นี่ก็มีรถอีก แม่บอกว่าให้ขึ้นสะพานลอยทุกครั้ง แต่มันไม่ค่อยมีไงสะพานลอยอ่ะ มันมีแค่จุดนั้นจุดเดียวหรือเปล่าเมืองนี้ ไปไปขึ้นสะพานลอย แถมสะพานลอยที่นี่เขาทำดีเนาะ มีแบบหลังคาด้วย ข้ามถนนคงได้ละมั้ง ไม่มีรถอ่ะ น่าจะข้ามได้แล้วแหละ แต่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ โอเคถึงแล้ว ไป ลงไปเร็ว ถึงบ้านแล้วจ้า กว่าจะถึงสักทีบ้านเนี่ย เหนื่อยอะ ได้ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวมาแค่หนึ่งถาด ถึงแล้ว เดี๋ยวไปกินดีกว่า นุชยังไม่เทอาหารเปียกให้เราเลยนุช เราฟังภาษาแมวไม่ได้อ่ะ โนด โอเคก็ได้ <laughs> ฉันนึกว่าจะแกล้ง จานแดงจานโปรดลูซี่ ใช่แล้ว ปะ เดี๋ยวมานั่งกินกันดีกว่า อุ๊ยแกไม่ออกอ่ะ ใช้กรรไกร เจาะกระดาษไปเลย แขวก แขวก ค่อยๆดึงแขวก เรียบร้อยกระเป๋าไก่ไข่ดาราเรา กินดีกว่างำงำงำ งำงำฮะ อร่อย อร่อยชะมัดเลยอ่ะ นั่นสิอร่อยมากหมายถึงข้าวลูซี่นะ อร่อยอ่ะ ซื้อไส้กรอกมากินน่ะอร่อยนะบอกให้อืมอร่อยมากหม่าล่าเผ็ดกลาง เผ็ดเลยแหละ เฮ้ย นี่ก็บ่ายสองแล้วนะแม่เมื่อไหร่จะมาล่ะ ตอนนี้ฉันกลับมาหาลูกแต่ ฝนก็ยังตกเหมือนเดิม ฉันจะกลับมาหาลูกยังไงเนี่ย นอนหลับไปแป๊บเดียวเองนะท่วมเข้ามาในบ้านเลยเหรอเนี่ย เราปิดประตูไม่สนิทเหรอ ลูซี่ไหนบอกนายไม่กลัวน้ำไง นายเล่นน้ำเลยนะ โอ้โห เต็มหน้าบ้านเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ย โอ้ยเท้าเปียกหมดแล้วต้องเรื่องนี้ต้องให้แม่รับรู้ แต่ถ้าเราเอาไฟ มันกับน้ำถ้าเราไฟไหม้ขึ้นมาล่ะอาจจะ ไม่ดีก็ได้ แล้วมันจะเข้าห้องเราไหมเนี่ย กลัวอ้า เข้าห้องเราด้วยอ่ะ ไม่นะ โอ้ยดีอู้หูไม่ต้องดีนะเลยทีวีพังหมดแล้วดีนะคอมยังไม่พังเนี่ยแต่หนังสือเรียนฉันนะสิ เปียกแล้วอ่ะหนังสือเรียนฉันต่อไปแล้วเราจะเรียนอะไรล่ะต้องไปซื้อใหม่เหรอเนี่ย เปียกไปหมดแล้วเนี่ย ฉันต้องกลับไปหาลูกฉันให้ได้ โมเดลเป็นยังไงบ้างเนี่ยถนนก็ลื่นลื่นลื่นแสนจะลื่นจริงๆลื่นแบบลื่นมาก ลื่นแบบแบบลื่น อุ้ยอุ้ยลื่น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  ลื่นจริงๆลื่นมากลื่นแบบมากๆอ้าลื่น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 เกือบเกือบแล้ว ต้องพยายามขับไปให้ถึงบ้าน ถึงสักที ถึงแล้ว ไปดูโมเดลดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แม่กลับมาแล้วจ้ะลูก เอ้าน้ำท่วมเข้ามาในห้องเลยเหรอ โอ้ย แล้วห้องแม่กับพ่อล่ะ ห้องเปียกไหม ดีนะห้องกับแม่มีซึมซึมเข้ามานิดนึงอะ ทำไงดีอะ โอ้ย แล้วเสื้อล่ะ เสื้อแม่หวังว่าจะมา เปียกหมดเลยอะ ดีนะเครื่องสำอางยังไม่แบบยังไม่โดนตัวเครื่องแป้งเราอะ ยังดียังดี ดีเลย เดี๋ยวเราไปนอนที่อื่นกันก่อนนะคืนนี้ เพราะว่าถ้าเราแบบอยู่ตรงนี้นานไปน้ำอาจจะซึมแล้วเราต้องไปนอนบนหลังคาก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่พัก อุ้ยโมเดลโดนผมแล้ว ลึกมากเลยนะเนี่ยน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่พักอยู่ก่อนพอน้ำลดอะแล้วเราค่อยๆมาที่บ้านละกันเนาะ จะได้แบบ อืม โอ๊ยรถเป็นไรมากไหมอะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ปะ ปะไปหาที่พักกันเถอะ โมเดล นี่แหละที่พักสีทอง เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด มันเป็นสีทองเหมือนกันแต่ไม่ใช่แถวนี้หรอก เดี๋ยวแม่ไปรอที่ ป้ายรถเมล์หวังว่าอาจจะมีก็ได้นะรถเมล์แถวเนี้ยตัวไม่มีก็ไม่รู้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บมา